สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ ว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตาการฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมาก และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับในครั้งนี้ต้องบอกว่าเราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ และก็จะเป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาล่ะครับ เริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ ต้องบอกว่าเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมานะครับ จะมีเรื่องให้ต้องกังวลใจ แล้วก็มีเรื่องที่ดีที่รอคอยคนเกิดวันพุธกลางวันอยู่นะครับในเรื่องที่ต้องกังวลใจกันก่อน ต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางวัน จะมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องงานเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงาน แล้วทำให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น มีเรื่องต้องกังวลใจ ต้องว้าวุ่นใจ ต้องกลุ้มใจ เป็นช่วงเวลาที่จะมีความกังวลใจบางอย่างเกิดขึ้นกับคนเกิดวันพุธกลางวันนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังปัญหา ระวังความไม่สบายใจบางอย่างที่เกิดขึ้น ปัญหาบางอย่างอาจจะไม่ร้ายแรง อาจจะไม่ลุกลาม แต่เป็นลักษณะของปัญหาที่สร้างความกังวลใจให้กับตัวคนเกิดวันพุธกลางวันมากกว่าจะสร้างปัญหาอย่างจริงๆจังๆ เพราะฉะนั้นบางทีแล้วคนเกิดวันพุธกลางวันก็จะต้องจัดการกับสภาวะจิตใจของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ ในดวงชะตาการงานเรื่องดีๆก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งถอดใจนะครับ ในเรื่องดีๆเนี่ยต้องบอกว่าไพ่แปดเหรียญจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับโอกาสใหม่ๆในเรื่องงาน การได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา บางคนต้องจับงานสองงานทำงานสองอย่าง บางคนต้องเจอกับการได้รับมอบหมายหน้าที่ได้รับมอบหมายความรับผิดชอบที่ดูเหมือนว่าจะไม่ถนัด แต่คุณนั้นจะใช้ความขยันและความตั้งใจของคุณนั้นก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้อย่างแน่นอนพรสวรรค์ความสามารถศักยภาพของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จและไปสู่ความก้าวหน้า เพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นอย่าย่อท้ออย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆที่เข้ามานะครับ ขอให้อดทนมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจครับ แล้วคุณจะผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันต้องบอกว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างเข้ามา แต่ความมุ่งมั่นและความตั้งใจของคุณจะเป็นประตูที่พาคุณเปิดไปสู่ความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นอย่าย่อท้ออย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคใดโดยง่ายนะครับ ส่วนคนที่เป็นพนักงานบริษัทเป็นพนักงานออฟฟิศก็จะมีเรื่องให้อึดอัดใจมีเรื่องให้กลุ้มใจอยู่บ้าง อาจจะเจองานที่ยากเจองานที่ไม่ถนัด แต่ก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วคุณจะทำได้อย่างแน่นอนนะครับขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเอง ขอให้เชื่อมั่นในความสามารถของตัวคุณเอง แล้วพยายามให้เต็มที่ครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นการเงินไม่สู้ดีนักนะครับ การเงินมีเกณฑ์จะติดขัดได้ การเงินมีเกณฑ์จะมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ ในเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยใครให้คนอื่นยืมเงินระวังจะไม่ได้คืนนะครับ ในเรื่องของการเงินต้องระวังในเรื่องของการโดนหลอก การโดนโกงนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำธุรกรรมใดๆเกี่ยวกับเรื่องเงินก็ตาม ต้องรอบคอบให้มากนะครับ จะต้องระวังให้ดีครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันไพ่เจ็ดดาบจะเตือนให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นต้องระวังนะครับ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทเป็นพนักงานออฟฟิศระวังโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินจากนายจ้างหรือจากบริษัทหรือจากองค์กรที่คุณนั้นทำงานอยู่ ถ้าเป็นคนที่ค้าขายหรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องระวังในเรื่องของการโดนโกง การโดนยักยอกนะครับ การโดนเรียกได้ว่านะครับ เอาเปรียบในเรื่องเงินเงินทองทองครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ถ้าเป็นในเรื่องของดวงโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับ ใครที่คิดจะเสี่ยงโชคอาจจะต้องดูให้ดีเสี่ยงโชคแต่พอเหมาะพอควรนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนนะครับเอาล่ะครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไป ใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับ แล้วจะได้ผ่านช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ไปได้ด้วยดีครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไป เรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับ ว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีครับ ใครที่เคยมีปัญหาเคยมีความทุกข์ใจ เคยมีเรื่องให้ต้องไม่สบายใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พอมาถึงช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ ก็ดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ต่างๆ ดูจะกำลังคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับ มีความสบายใจมากขึ้น มีความทุกข์น้อยลงครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวัน ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ ก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์นั้นจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดี พบเจอความสุขความสบายใจ พบเจอนะครับ ความอุ่นใจที่เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักนะครับ เรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะขยับความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งก็ว่าได้ครับ ส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว ก็จะพบเจอกับความสุขความสบายใจ มีเกณฑ์ที่ความรักความสัมพันธ์นั้นจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับ เรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นั้น มีเกณฑ์ที่จะพบเจอความสุขความสบายใจที่กำลังตามหาอยู่ครับ ในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวัน ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าคนโสดเองมีเกณฑ์ที่จะพบเจอใครบางคนที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณนะครับ และการเข้ามาของเขาและเธอจะนำพาให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น รู้สึกเหมือนกับว่าได้พบเจอคนที่ชอบ ได้เจอคนที่ใช่ครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะได้พบเจอใครบางคนที่ตามหาอยู่นั่นเองนะครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอ อวยพรให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น พบเจอความสุข พบเจอความสบายใจ เจอปัญหาใด เจอเรื่องร้อนใจใดๆ ก็ขอให้ก้าวข้ามผ่านได้ เอาชนะปัญหาเหล่านั้นได้นะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมาก และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้ และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ